สวัสดีครับวันนี้ต้อมจะมาแนะนำรถ อีโคคาร์ 1 รุ่นนะครับที่ประหยัดน้ำมันนะครับก็คือ ซูซูกิ เซียส นะครับ ซูซูกิ เซียส นะครับมีทั้งหมดอยู่ 4 รุ่นนะครับมีเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ทั้ง 3 รุ่นนะครับตัวท็อปสุดก็คือตัว RS นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวสเปครถนะครับตัวที่ต้อมจะแนะนำเป็นตัว GL นะครับเกียร์ออโต้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับมาดูกันเลยครับ นะครับเป็นโครเมียมนะครับสีดำ เรียบหรูสปอร์ตนะครับ ส่วนไฟนะครับเป็น ไฮโดรเจนโปรเจคเตอร์นะครับไม่มีไฟตัดหมอกนะครับรุ่นนี้ ส่วนด้านข้างนะครับจะมีไฟเลี้ยวตรงตัวรถนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับส่วนล้อนะครับจะเป็นล้อกระทะฝาครอบนะครับขนาดล้อ15นิ้วนะครับ เบื้องต้นนะครับตัวนี้จะใช้จุดสตาร์ทนะครับเป็นแบบกุญแจนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนคิ้วคอนโซลนะครับดูเรียบหรูครับสีบรอนซ์เงินนะครับ มีหน้าจอสัมผัสมาจากโรงงานเลยนะครับขนาด8นิ้วนะครับส่วนระบบแอร์นะครับยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับบำรุงรักษาง่ายส่วนเกียร์นะครับเป็นระบบ CVT นะครับ6 สปีด ส่วนเบาะเดิมๆนะครับเบาะเดิมก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับแต่ว่าคันนี้นะครับเราทำเป็น เบาะหนัง PU ให้นะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังนะครับเราก็ทำเป็นเบาะหนังให้เช่นกันสวยครับแต่ตรงคอนโซลกลางนะครับสามารถเปิดมาได้นะครับ นี่เอาลงมาแบบนี้ครับเป็นที่วางแก้วนะครับ ถือว่าสวยกว้างนั่งสบายครับ ส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนที่สนใจ ซูซูกิ เซียส นะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวต้อมพร้อมจัดโปรโมชั่นสุดคุ้มให้เลยนะครับ ฝาก กดหัวใจนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ